โยมทุกอย่างนั้นมีสองด้านเสมอ รักจึงมีคำว่าเกลียด ให้ใจจึงมีคำว่าหักหลัง พบจึงมีคำว่าจากลา ดีจึงมีคำว่าชั่ว เกิดจึงมีคำว่าตาย สมหวังจึงมีคำว่าผิดหวัง ลาภจึงมีคำว่าเสื่อมลาภ ยศจึงมีคำว่าเสื่อมยศ สรรเสริญจึงมีคำว่านินทา สุขจึงมีคำว่าทุกข์ ทุกอย่างมีสองด้าน การใช้ชีวิตอยู่ที่เรานั้นจะต่อเติมให้กับชีวิตของเราอย่างไรให้มีมูลค่า เปรียบเสมือนขวดน้ำพลาสติกเนี่ย เราเติมน้ำลงไปก็มีมูลค่า5 บาท ใส่น้ำหวานลงไปก็มีมูลค่าเป็น10 บาท ใส่น้ำผึ้งลงไปก็มีมูลค่า300 บาท ใส่น้ำหอมลงไปก็มีมูลค่า10,000 บาท การใช้ชีวิตอยู่ที่เรานั้นจะต่อเติมให้กับชีวิตของเราอย่างไรให้มีมูลค่า และต้องรู้ไว้เสมอว่าทุกอย่างนั้นย่อมมีสองด้าน ฉะนั้นฟังเป็นข้อคิด ฟังเอาไว้เตือนใจของเรานะดีที่สุด ต่อเติมชีวิตของเรานั้นให้มีมูลค่า เจริญพร